ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัว เครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น เรียกว่า เครื่องพ่นนาโนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะคะติดมาให้เราด้วยนะคะคือตัวนี้ เมื่อเราได้รับ เจ้าเครื่องพ่นนาโนตัวนี้นะคะแนะนำว่าให้นำไป ชาร์จแบตไว้นะคะ1ชั่วโมงนะคะเราค่อยเอากลับมาใช้นะคะหลังจากที่เราชาร์จแบตเสร็จนะคะ เราก็จะต้อง แกะเจ้าตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็ ลักษณะนี้นะคะแล้วก็เท แอลกอฮอล์น้ำนะคะ หรือจะเป็น เดตตอลผสมน้ำก็ได้นะคะแต่นัดว่านัดสะดวกที่แอลกอฮอล์น้ำมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยมากกว่านะคะสำหรับนัทนะคะนัทจะใช้ตัวนี้ค่ะ Union Clean นะคะ ตัวนี้นี่ เป็นแอลกอฮอล์ food grade นะคะสามารถใช้ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่คนชรานะคะปลอดภัยมีความปลอดภัยสูงมากนะคะใช้ในทางการแพทย์นะคะตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว Handy C นะคะที่มีใช้ในโรงพยาบาลนะคะกลิ่นนะคะเมื่อใส่ไปในเจ้าตัวนี้ค่ะกลิ่นหอมสะอาดมากนะคะเราก็จะมาเติมน้ำกันนะคะ ตัวนี้นะคะลืมบอกไปค่ะตัวนี้นัดมีอยู่ในเพจด้วยนะคะขายอยู่ที่450 ml นะคะราคา280 บาทเท่านั้นนะคะใช้ได้นานมากค่ะ อันนี้เราก็จะมาเติมกันนะคะ แล้วก็เติมแอลกอฮอล์น้ำลงไปในนี้นะคะหลังจากเติมเสร็จแล้วเราก็มาใส่แบบนี้เดี๋ยวนะจะเอาตัวที่เติมไว้นะคะให้ดูนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะใส่แค่ปริมาณแค่นี้เพราะว่า เขาบอกว่าประสิทธิภาพ เขาจะใช้ได้นานนะก็ต่อเมื่อเราไม่ทิ้งน้ำแอลกอฮอล์ตัวนี้ค่ะไว้ในเครื่อง นะคะเพราะฉะนั้นเราใช้เสร็จในหนึ่งวันนะคะเราก็เทกลับคืนใน ขวดแอลกอฮอล์ซะนะคะสำหรับนั้นจะใช้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะละอองฝอยนะคะละอองฝอยจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เป็นแบบละอองฝอยมากๆนะคะสิ่งที่เราใช้กันประจำคืออะไรนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ โทรศัพท์นะคะใช้ เราวันหนึ่งเราหยิบจับโทรศัพท์หลายครั้งมากนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ช่วยเราได้ดีมากนะคะสเปรย์ค่ะ จะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นหยดน้ำเลยนะคะก็จะเป็นแค่ละอองฝอยนะคะแล้วก็สเปรย์ให้ทั่วเลยค่ะ เราจะได้มั่นใจนะคะว่าโทรศัพท์ที่เราจะจับเนี่ยหลังจากที่เราล้างมือเสร็จเรียบร้อยเรามาจับโทรศัพท์เนี่ย เราจะปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะก็สเปรย์ให้ทั่วแล้วก็ใช้ผ้าชุบ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ เครื่องเราจะได้ ใช้ได้นานนะคะ ต่อไปค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่นัดใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็คือกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็สเปรย์ค่ะ สเปรย์วนไปนะคะ สเปรย์ไปเรื่อยๆ ให้เรารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วอะรวมถึงค่ะ เปิดด้านในมาด้วยค่ะ ออกมาด้วยค่ะว่าไม่ว่าจะมีกี่ช่องนะคะ เราก็เปิดสเปรย์ให้หมดนะคะ ได้รู้สึกว่ามันปลอดภัย เชื้อโรคไม่ได้อยู่กับเรานะคะ ช่องซิปนะคะ ก็สเปรย์ไปค่ะ นะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่ใช้บ่อยมากๆ ก็คือพวกบัตรเครดิตหรือบัตรต่างๆ รวมถึงเงินสดที่เราใช้นะคะ เมื่อเราไป ซื้อของเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราใช้บัตรเครดิตเนี่ย ซึ่งเราก็จะต้องยื่นบัตรเนี้ยให้กับพนักงานถูกไหมคะ เมื่อพนักงานคือเรามาสเปรย์ก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะเก็บเข้าไปไว้ในกระเป๋ารวมถึงเงินด้วยนะคะ เงินก็สเปรย์ได้เลยก่อนลงกระเป๋านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่นัดใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือสเปรย์ตรง ที่จับรถอะค่ะ หมายถึงก่อนขึ้นรถนะคะ มันจะต้องเปิดประตูรถเนาะ เราก็จะใช้ตัวนี้สเปรย์ก่อน เพราะเรากลัวว่าถ้าเราใช้สเปรย์ที่ไปฉีดโดยตรงเลยเนี่ย ก็กลัวว่าถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ย กลัวสีมันจะถลอกหรือลอกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ รวมถึงเมื่อเข้าไปในห้อง ในรถยนต์แล้วอะค่ะ เราก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้ค่ะ สเปรย์ในห้องโดยสารของเรานะคะ เพื่อให้รู้สึกว่ามันสะอาดนะคะ กลิ่นจากแอลกอฮอล์น้ำเนี่ยค่ะ มันจะสดชื่นหอมมากเลยนะคะ คือใช้แล้วเราจะรู้สึกถึงความสะอาดที่ตามมานะคะ ค่ะ รวมถึงที่ใช้อีกนะคะ ก็คือเข้าห้องน้ำสาธารณะค่ะ หรือจะกดลิฟต์จะทำอะไรก็แล้วแต่สเปรย์จุดสัมผัสต่างๆนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจนะคะ ใช้ได้แบบนี้นะคะ ราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 120 บาทเท่านั้นนะคะ ของดีค่ะที่ใช้แล้วอยากแนะนำอยากบอกต่อนะคะ 120 บาทค่ะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ